เอาเนสาสบาดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับ LGG เหล่าเก็บมาก่อนอีกแล้วเนาะกับการเล่นเกม g r e y z น n อ w a r f เนาะเย้ว yeah. ันนี้เขาก็จะมาเหดเป็นภารกิจต,ต่อไปเนะาะภารกิจของเราในมือน,นี้ก็จะคือจะให้เราไปอซอกเบิงว่าทีมงานเนาะหรือว่าคนของอันดาของเฮาของ UN เนเาะเป็นแล้วใดเนาะโอเคให้ไปซอกคนอยู่ไป นคนทักษะก็ปลอดไทยบอก <c oughs> แมน <c oughs> บุ๊ <c oughs> โอเคไปเห็นทีมงานของ UN เอบมันเกิดยังขึ้นต้องไปเบิ้อาทางนี้วะแมนทางนี้แหละแต่ทางนี้เออแล้วก็มาน,นี้ยังง,งงงทางอีกแล้วเว้ยว่าวเขาสิหลงทางอีกแล้วนี่โอ้ถึแล้าวทึกล้าวทางนี้ก็เพื่อนด้านหน้าไปไปไปกินยาสเตมิน่าแล้วก็คือว่าบุซวยอย่างเลยเว้ย ตัวละครยังมือไวคือเกาดื้อดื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 ด้านหน้ามีศัตรูทางนี้ก็มีมเราใส่หมอนยามมันก่อนเป็นคนทำอิดว้าวพอตายหมอน,อนนี่วันนี้พอตายเอิ้นมูมันมาตายไปหนึ่งตัว เออมันเอิ้นมูนมาแล้วยายมันเอิ้นมูนมาแล้วมันเอิ้นมูนมาแล้วเขาไปออจืดจืดืดจืดจืดใส่มันอยู่ใส่โอ้มึงอยู่นีเด้ตายไป,ไปเอาเข้าไปทางไหนเนาะเขาจะเข้าไปทางไหนเพราะว่าทางไหนจะมีไอ้สร้างระแจกของเขาแต่เจ้ากำลังต่อสู้อยู่เขาจะไปทางไหนก่อน เราใช่เราพาไปเคลียร์ตกพร้อมเนาะโอเคไปไปดจ้ดจุจดืเข้ามาทางไหนก่อนแผลทางเด็กเทางนี้อืมดิอยกับเจ้าเข่าเกาเนาะชึบชบชึอำนเคลียร์เคลียรทางเทิงชึบบชึบชึบ Rồi, sạc sụp, sắc tù, tắc Sắc tù nó ắc lắc nó, ngại băng ngang Chữ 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 chữ, này, ai hỏi nó Nên bộ vụ Cái này là tên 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 tên, không có Một mục đảm, có những tài quá, Ai hỏi như thế này อักแตกป่ะโมแตกไอ้สร้างกระแจแตกเรียบร้อยอ๋อเราจะต้องไปตึกย n เอตึกย n เอ็ยูเสร็วะตัวด้านใดวะ่ะอ๋อมื่อนั้นเราบอกเขาแล้วว่าเป็นตัวอยู่ทางทางทิศเหนือเนาะโอเคไปเราจะดันขึ้นไปทางทิศเหนือเนาะฮะ โอ้อายโมนี่โอเคนั่นก็ง่ายปังงางเกียงบบเหลือจะกคนมีแต่คนตายบนแล้วเอามาซ่าหนอท่านได้เห็นอย่างเลยเว้ยวันนี้วันนี้ยิงวันนี้อย่างแต่เบืงลูกมวกเขาก็เอาไปแล้วเสื้อกะกระโบมีอย่างแล้วปืนกระโบเรือยังให้เฮาแล้ว ไหมดเลยไปเราจะเริ่มดันหมู่บ้านเนาะสนหมู่บ้านทางลุมจุดดดืดเาจะไปดันหมู่บ้านทางลุมเพื่อไปตึกยูเอนของเราเจาภารกิจเฮาอยู่พุ่นเนาะโอ้โอ้โอ้ว้ว้โ้โว้ว้โ้โ้โด เงียบแต่ว่าพวกนี้มาเคลียร์หมดเลยว่ะหมู่บ้านนี่กับโบเลือแล้วว่ะโบเลือไผ่โบเรือไผ่เฮายิงเลยว่ะคือเงียบดีแต่ว่ะโอ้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 ไอ้อัะโตสามโตลูกอัะโตสามลูกตายนี่ใส่ว่ะเฮายิงปืนแล้วมันกรบโบมาว่ะผมมีตัวมายิงกับเฮาแน่ว่ะ รู้สึกแปลกๆ้ยมันมาแล้ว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 ยอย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 ยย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 เขาเจ็บเขาเจ็บจุเขาเจ็บหนักเขาเจ็บหนักมันยิงทะลุพุ่มเว่ยมันยิงระทะลุพุ่มเว่ยมีแต่รถนี่มันบททะลุนี่ตายมันแบกนี่น่ะเอาบางนี่มันฮูลี่เสาเน่ เจ็บเลยไปบบางนั้นมันรีเสาใส่เฮานะ่ะแม่งสัตว์บางนั้นเจ็บเลยหามเลือดเป็นก่อนอ่าฮีทที่ทำยอดก่อนอืมอ่ามเลือดแล้วก็กินยาเจ็บหน่อยมันบอกโอเคกินยาไหมบอกกินยานี่เจ็บหัว อือ้อโอเคหัวลอยโอ้มอลน,นี่กูขึ้นแบบมึงตายเบิร์ดเราเห็นเงียบๆมึง,งยงังกุซามาเหมือนหนอเบิดบอเบหียแต่ตัวเฮายังเก็บอยู่ไปมแม็กไปก่อนบางท่อนเราเหาตาหลายแล้วนี่มาเหมันมามาอยู่อืม มาอยู่เดี๋ยวเอามาลีหลังรถก่อนเขาจะต้องได้ใส่เลือดเนาะโอ้โว้โว้ตายตายออเาหน่าจะต้องได้ใส่เลือดฮอบหนึ่งไปเลือดใส่เลือด,อ,ดอืมเขาตัวเขาตา,ายละ <c oughs> เปิดซากพ่อนเขาก็เต็บโตเลยเว้ ขนาดว่าไทเกอเร์เบี์เขาเคียร์ให้โอ้ตัวโทรศัพท์เฮ้ยมันมาเสียงมันมาใกล้หน้าตัวเขาใส่แล้วใส่วะโอ้กูเห็นมึงแล้วตายไปอีกกูเห็นมึงแล้วโอ้ยู่หันวะตาย,ตาย,ตาย ตาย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 เอ้ามักน oui, er. e oh, ี่มันคือทึกแถวันมึงทึกหรือกูยิงบึกเดียวดูโอ้ยลูกบืนเบิดทางโอ้โว้โว้มึงยังยิงทึกกูอีกวะนี่โอ้โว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 ้ โอ้มันคือโหดแท้วะอย่างน้บุธึกจอกเถื่อตัวเขาจนเมือจนเจ็บหมดละคือโหดแท้วะอ๋อยิงเขาปอดเขาอีกเว้ยใช่วะพักงหน้ามันคือโหดแท้วะยนับมาสูงมาหนึ่งดูอ๋อ เขาจะต้องพาตัดบอลน,นึงก่อนเอาปาตัดบอลน,นึงก่อนเจ็บ <laughs> เจ็บปอดอีกแล้วเว้ยนัง่งยิงหมอนั่นบูตายยิ่งเถอะจกใสอา่าไอเฮามาเลยโอ้มาหลายคนแถวว่ะมาหลายคนแถวว่ะเอาจกใส่นี่ก็แต่ ใเลือดอีกแล้ววันนี้ตาตัวเขามันคือไลยตลอดไงวะอ๋อป,ปักเต๋ว่ะยิงตุตบ๊บต๊บตุ๊บต๊อบอยู่นี่ปักเต๋ว่ะ,ะ,เ,ะเออยิงมาแต่ทางเด๋ยวทางนี้เฮ้ยผู้เห็นเออเออเออเอเอเจ็บเว้ยจริงจะทางเด๋ยว แต่ทั้งเดี๋ยววะโอ้กูเห็นมึงแล้วอ้าวพุธพุธนั้นตาย,ยาตายเราบางนี่นะพุธทึกเว้ยอ๋อเดี๋ยวเขาจะใส่เลือดอีกรอบนึงก่อนเนาะตัวเขาเลือดลงเลยแล้วจึ๊บจๆ๊บจุ๊บไปเขาจะบอกไปบอกเราก่อน ชุบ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 เฟนเฮมเป็นตัวเดียวะเกียกิปเปอร์ไปให้เราพาไปนั่นก็นเสรวะ่ะยิงปดปดปดปอดอยถึงคุณนวะแต่ละอ๋อนี่เรามีเครื่องวะ่ะอูมีอย่างอ๋อจะเข้าอูมีอย่างเลยอันอื่น เพื่องอยู่แถวนี้เขาก็เท่บุแล้วนะเนาะบุญเลยอย่างใบ้ใบเเฮาเลย <c oughs> เดี๋ยวไปเกาะด้โอเคเกาะเขาเกาสิบได้อยู่ชื่อชืช่อเราอยู่ไสนวะกูได้ว่ะอ๋ออยยุลุมเราอยยุลุมอ๋อเราอายุพี่อ๋โอโว้ โวโวโววยิงกันอยู่อันทามเลือดในสายลายโอ้โหเขาคือยิงกันเดือดแท้หวะเขาคือยิงกันเดือดแท้หวะเขาคือยิงกันเดือดแท้หวะตายอ้าย ƠI đúng bên mất Ông MẶC tết bắt kim tài xa Wo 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 Ai Wo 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 เหรอทำไมแต่เขาตุกนี่หนึ่งวะอยู mm. ่ใส่หวะอ๋อเอ้ยวะมันยิงเซียวหัวเขาฟิวฟิวฟ,วฟ,วฟิวอยู่แต่เขาไม่เห็นตัวมันเดี๋ยวนี้โอ้กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วเคียบอ๊อเคียบอ๊อฟโว้วววอันนี้วะ ทำไมอันนี้ต่อโอ้ยสวยว่ะปุ๊ปปุ๊บปุ๊ปปุ๊ปุ๊ปุ๊นนี่ริงทางนี่ปุ๊บปุ๊ไปนนนนอ๋อเป็ปูปืนปปก่อนลูกูเห็นโตมปด้วยไปลูกก่อน ได้ละอันนียหรอีอ่อสด้ละไอ้ายสบายดีไอ้มีเควสอยู่อันดาสดอันดายูยูเอ็นมีบอกให้เราไปช่วยกันเนาะอ๋อยูเอ็นเหรอครับได้เอาอันนั้นมาใ่ไหมบอกเอามาแล้วครับ,อรบโอเคครับไป เราพาไปเนาะยูเอ็นไปเก็บไปเบิ้งว่าไอปมูของเฮาที่ยูเอ็นตายแล้วบอไปไปไปโอ้เงินมีจานเขาเตรยียมเลยอะไรดิเงี้นี่มันเ็นีเ้ยงวะเฮ้ยเฮ้ยลายเดะลายเด้มันนีคนดันมาทางนั่นน่ะนี่เด้อ๋อนี่เด้อเขายุหานอาหารนี่เด้มีคนดันมานี่ปุ๊ปปุ๊ปปุ๊ป นี hey, hey, ่ม oh, ีป้ายผมขี้เยื่อยางรถเฮ้ยๆๆๆยังบ่เบิดยังบ่เบิดผู้ซึกออกมาสิ้นนี้ครับเดีวจะแตกตลอดเว้ยไหน่อยเข้าไปในหันแตกอีกแล้วนี่โอ้มึงหันว่าอุกเปื่อยเลยอ๋อพวกอยู่เต้นนันยิงเปื่อยเลยละลายเลย ยะลีกแหมยิงบุทึกดิคันลีกนะอ้อีกล้วเฮายิางบุทึกเราแดดมาบนนี่เธอได้าตเธอนั่นแล้เวเครดยู่ขนางนเนี้ยโวววเออเอเอเจ,บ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 จบ็บเจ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 ็ิงไม่ได้ทั้งแดดวะอ้าย อยู่ในน,นี่บอครับข้างหลังเลยครับเคลียดอยู่นี่อ๋อโอ้นี่มาให้ซอกหมอนี่โอเคมีเคลียดยใส่ยูเอ็นใส่ครับมุดแล้วครับอ๋อไม่เควสเดียวน้องหมอนี่โอ,โอเคโอเคเคลียดหาวสำเร็จ อใส่ลูกชึบชึบชึบวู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 ไปเออเออโคมาโคมามามองนี้เดี๋ยวไหนมีปัญหาตลอด มามองนี่เธอได้ยุง่งเธอนะ <g ül> โอ้มาบอดี้เธอได้ตายานนะ <g ül> โอ้สตกใจที่ได้กลับไปส่งควีนแล้วนี่นะมันมาแล้วตื่นได้แล้ว <c oughs> โอเคโอ้โหตกใจไอ้เขาเนี่ยบุเจ็บอย่างซับเป็นอย่างคือลมวะตื่นขึ้นมาเกือบเสาเจ็บอะไรนี่ <g ül> เอาผมพันแทาเม้นยังไงบ่เละครับอ๋อครับขอบคุณครับกะงงอยูอ่บอ้ามันคือบูเจ็บอย่างวะไปเดี๋ยวเขามานี่ก่อนระวังมีตัวอยู่ในระวังมีตัวอยู่ในบ่อน,นี่บูมีบูบีครับบูบีโอเค,อเค,อเคกล้องอย่างนี้กล้องกล้องปืนอย่างนี้เอ็มซีเอ็มซีสองกระบอก ใช้ก้กอเห็นดุวยไม่ต่ย,ยังนะ่าา่ <c oughs> โอ้ไม่ก็ R P C ไปเอวาวนะาะเก็เขายังได้อยู่เอาใช้ออกยินเดีย2สามหรือว่าจะออกทางเก่าตาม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 อินเดียครับทางเก่าผมนั่นยิงหมดแล้ว ทางนั้นบูมีศัตรูเขาต้อไปเนาะเขาเน้นมันเนาะเขาต้องไปทางศัตรูหลายๆเอ่อเอาอยู่ใส่บิดวะโอ้ยูหั่นเดย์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 ตายไปสามเนาะทางนั้นเสร็จละไปเขาจะดันเลยเนาะ ยึบยึบยึบอือมันมามันมาเปลี่ยนรูกบุษฐานตับตําตําเอายุ้งมืตายอยู่หมอนี่ขึ้นมาสิตายละขึ้นมาสิตายแล้วมันยังยุมืตายอยู่เอ่อเขาสะโคบไก่คนเมื่อกี้อือจะห้าหรือหกนี่ได้อยู่ไปไปไปยึบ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 เดี๋ยวนี้เคลียร์อยู่เนาะ ไอ้สตูคือหน่อยแท้วะเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมาแล้วมันมาแล้วไปห,หมดแล้วน,นะตลอดดอกตลอดดอกบอกอืมนีเคียร์ในนี่เคียรนนยอยูน่นอกปเูเคี้ยเขาปูเห็นโต เห็นเขายุ่ยเส่็วพวยิงกันยุ่ยสโอ้กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วอตึกนี่บุเคยมาไหมตึกอย่างเขานี้ปุงลามั่งยู่เอ็นลามั่งนอนนี่เนาะโอ้ไปเบิดแล้ว โจนขึ้นหน่อยแท้หวะจึ๊บจึบจ๊บจึบจ๊บจึ๊บจึ๊บไปดันออกไปเนาะเราไปเราแมนบอลนี่เรายังบ่มาเถอะเขาดันไปก่อนน,น้าน่าจะเดือดอยู่นอกเขตนี้เนาะเขตนี้น่าจะเดือดอ๋อโอ้อยฮอะ

น,นอกอยู่ทางขึ้นห้องเมื่อกี้เนี่ยห้องเจ้าเล่นกายเมื่อกี้ก็ <c oughs> ค,คือมันดอกดีแทนนีย <c oughs> เขายิ่งทึ่งอย่างที่แขนเขาอะมันคือเจ็บเหงตลอดแทวะ่ะือล่มตลอดแทวะ่ะตัวเขามันเป็นอย่างไรเดี๋ยนี้ยิงเปิดก้อนโมแพ้มันเนาะโ,โดยครอบใจไอ้อัญญา ออกในโซนเลยออกในโซนแล้วตัวเขาต้องพันยานี่เออตกใส่ยุกพุงผ่ออาตัดหิวน้ำอีกแล้วต,ตัวเขาต้องผ่าตัดป่ะผ่าตัดยังันละ่ะมันบปได้เจ็บตัวตัวเขาขาดเลือดซื่อๆตอนนี้นะไปเลือดตัวเขาขาดเลือดกับขาดน้ำต้องใส่น้ำหรือกับเลือดเนาะ เป๊ปเป๊ปเป๊ปเมืองลาวมะกล้วยเมืองลาวแต่จีนปลูกนี่มะกล้วยเมืองลาวโอใส่เลือดอีกทงนึงเอาเออมะกล้วยเมืองลาวแต่อยู่ส่วนกล้วยจีนปี๊ปป่อยโอเคใส่เบื้องลึกมะกล้วยเมืองลาวนี่มีบ่นี่เอ้ามีแต่โคกน้ำดื่ม นี่จะน้ำดืม่กมกับโคลนมะกรวยเมืองลรวนี่มันอาหารอืมเอากินเข้าแน่แล้วชื้อสกินน้ำเอาอาหิวข้าวแล้วตัวเขาหิวทั้งข้าวหิวทั้งน้ำเลือดกระเบิดอยากกินข้าวก่อนให้เลือดเพิ่มก่อนอืมอ,อืออือ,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 อเย้ข้าวอิ่มเลยโอ้รับแทวะน้ำนะไป ใส่เข้าไปาอีกคำนึงอืมตามด้วยยากแก้ปวดอืมเอาใส่เลือกโอเคเรียบร้อยอืมเด้เลือกแล้ววันนี้เขานะ,ะนะโอ้จะเอาปืนวันนี้ลายแท้สิเจ้าเจ้าเห็นอย่างกันอยู่นี่ลายฮะ ปิดประตูดูพวกนี้เขาเฮ็ดอย่างเขาอยู่นี่ปิดประตูกไอยูหนนนันนอ้องผมแน่นอนไปเอาไปเคลียร์ต่อเขาเอาสายปู้เนาะเขาเนาะจุดยุดยุดใจจุดน,น้อยแท้วะจุดน,น้อยยุดแต่แม่มีคูปลมเว้ยตายตายโอ้มัน,น,มนยิงก็แต่ใสวะ กูเห็นมึงแล้วยุใสอีกยูจือยุจื้อย ah. ุใสดูยุใสดูออกมาได้แล้วโว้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 ตายโว้โว้โว้ลายเท่าวะ ไอ้มันเกือบตายให้มันสัอกันโว้โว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 ้ของบูมี่มังลี่ตอนนี้เขาบูมี่มังลี่ต้องถอยมาหาหมูเราต้องถอยมาหาหมูเขาบูมี่มังลี่อยู่หันโอ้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 โว้โว้เบิดเบิดแล้ว ตายวะเราคือหากระมาเอา้าพวกนี้บูแมนไอ้เห่าตัวนี้เอา้เอาไอเห่ายิ่วเสร็วสร้างกระเจเยาอยิ่วเสร็วบูแมนจะค้นตัวนีเอาเอา้ายิ่วเสร็วเอ,าเอ,าอว้าเราหายไปเสร็วะเราตายวะ โอ้โอ้โอ้อายเอ,อย้ยเส่วะ่ะโอ้เราอยูน่นี่เราลุดอายมาแล้วโอ้ค่อยละเล่นน้ำเจ้าไปหอดพุ่นเราเอาไปเอามาบบเมนเจ้าเนาะค่อยเล่นน้ำพุ่งน้านไปหอดพุ่นเหรอเมื่อกี้โอ้ อ๋อเราหายไปใส่อีกล่ะโอ้นั่นเล่นน้ำไปขึ้นบารเมนลาวอุ้ยตายซะไอ้ลูกอ้มลูกคุยบ่นลดพวงยานเกมมันข้าวโอ้พหเดี๋มันยิ่งไปนี่ลาย ่อยนี่และคุ้มกันเจ้ามึงกี้นี่เกมผมมันรุนผมกี้เลยนี่มันยังกลับมาหมองเก่าอยู่คันมันรุดเองมันเครื่องบบหายเนาะคันถ้าเฮาออกเองเครื่องคอยสีหายเมื่อกี้ผมกดถึงคุมเมียว่ากูหยาเนี่มันเล่นโอ้คอยจนเล่นเล่นน้ำกับเจ้ามาเปิดฮอดพูนแล้วนะก็ขึ้นประมาณน้ำเจ้า โอ้ไปโอเคไปมัอนี้เขาก็จะถอนกำลังเนาะภารกิจมันนี้ของเขาก็คือว่าสำเร็จเราจะกลับไปถกแคมป์ก่อนเพื่อไปเบิ่งว่ามีภารกิจใหม่บ่เนาะโอเคไปไปเจอกันใหม่อยู่ในภารกิจต่อไปเนาะนี่หันหน่อยกองบริการจัดส่งอาหารผลิตภัณฑ์สดเสมอไปโอ้กองเครื่องเนาะ นี่บรรยากาศได้เรื่องเลยสำหรับเกมตัวนี้แบกปืนแลนตามทางไปเอาไว้เจอกันไหมเนาะโอ้แกงมุกดำตัวนี้แ,นแมนแล้วครับอยู่เวียงจันทครับย <laughs> ินดีได้รู้จักครับยินดีครับคนไทยครับ <laughs> คุณวันนั้นที่เอาภาพผมสองคนไปขึ้นปกนะครับ อ้าวเมนบอกขออนุญาตนะครับดีครับนดีครับโอ้โอ้ไปก่อนเนะครับเอ้าวขึ้นรถทันอูมินเวนย้อตกลับ่าเมนบอกอ้าอ๋อ